สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการซ่อนหลอนนะครับพอดแคสต์ที่จะพาคุณผู้ฟังนั้นดำดิ่งสู่ห้วงลึกความลี้ลับที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่ในทุกมุมของชีวิตประจำวัน วันนี้เรามีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงกับนักข่าวหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องไปทำข่าวสำคัญประจำปีณเมืองอุบลราชธานีเมืองแห่งวัฒนธรรมและประเพณีอันเก่าแก่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมานี่แหละครับคุณผู้ฟัง เมื่อคุณชวินนักข่าวหนุ่มจากเมืองหลวง ได้รับภารกิจมอบหมายสำคัญ นั่นคือการไปเก็บภาพบรรยากาศอันยิ่งใหญ่และความงดงามของประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งถือว่าเป็นงานบุญใหญ่ที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วสารทิศให้หลั่งไหลมารวมตัวกันที่นี่ แน่นอนว่าการเดินทางไปต่างจังหวัดหลายวันเช่นนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือที่พักครับ ฝ่ายจัดหาที่พักของบริษัทได้จัดการจองโรงแรมไว้ให้แล้วเรียบร้อย โรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกสบาย ไม่ไกลจากทุ่งศรีเมืองมากนักซึ่งเป็นศูนย์กลางของงานประเพณีสำคัญนี้ คุณชวินเองก็เป็นหนึ่งคนที่พอจะมีความสนใจในเรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติอยู่บ้างครับ เขาเคยอ่านเจอเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์หลอนในโรงแรมมาพอสมควร และมีความรู้ติดตัวมาเล็กน้อยว่า หากเข้าพักแล้วรู้สึกถึงบรรยากาศที่มันอึดอัด คับข้องใจ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าอาศัยร่วมกันกับเราในห้องนั้น และอีกหนึ่งความเชื่อที่เขาเคยอ่านพบก็คือการใช้เหรียญบาทวางบนหัวเตียงเพื่อเป็นการขอซื้อที่นอนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางหรือดวงวิญญาณเร่ร่อนในสถานที่นั้นว่าเราขอเข้ามาพักชั่วคราวไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่หรือรบกวนใคร คุณชวินเล่าว่าโดยส่วนตัวแล้วเขาก็พอจะเชื่อเรื่องภูตผีวิญญาณอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นงมงายเสียจนหวาดกลัวไปเสียทุกอย่าง เขาจะมีความคิดที่ว่าคนน่ากลัวกว่าผีด้วยซ้ำครับ เพราะฉะนั้นในตอนแรกที่ได้รับแจ้งเรื่องโรงแรมเขาจึงไม่ได้รู้สึกกังวลหรือหวาดกลัวอะไรเป็นพิเศษเลยแม้แต่น้อย เขามุ่งมั่นเพียงแค่จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็เท่านั้นครับ วินาทีแรกที่คุณชวินเปิดประตูห้องพักเข้าไป ภาพที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าทำให้เขารู้สึกประหลาดใจไม่น้อยครับ ลักษณะภายในห้องนั้นดูสวยงามสะอาดตา แต่กลับมีการจัดวางผังที่ค่อนข้างแปลก เมื่อเปิดประตูเข้าไปสิ่งแรกที่ปรากฏขึ้นคือแผงไม้ระแนงซี่ๆคล้ายฉากกั้น หรือผนังบางๆที่วางบังอยู่ตรงหน้า บังคับให้ผู้ที่เข้ามาต้องเลี้ยวซ้ายเพื่ออ้อมผ่านแผงกั้นไม้นั้นไป หลังจากที่เลี้ยวผ่านแผงไม้ระแนงนั้นไปแล้ว จึงจะเป็นส่วนของเตียงนอนขนาดใหญ่ ที่จัดวางอย่างสวยงาม ถัดจากเตียงนอนไปไม่กี่ก้าวก็เป็นส่วนของห้องน้ำที่ดูสะอาดสะอ้านและตกแต่งเป็นอย่างดี ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบไม่มีที่ติครับ แต่ทว่าตั้งแต่ก้าวแรกที่คุณชวินเหยียบย่างเข้าไปในห้องพักแห่งนี้ เขาก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกบางอย่างที่ผิดปกติครับ มันเป็นความรู้สึกคล้ายกับมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องมองมาที่เขาอย่างไม่วางตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากด้านหลังแผงไม้ระแนงกั้นที่บังสายตาเอาไว้ตรงนั้นเอง ด้วยความที่เป็นคนมีสติและมีเหตุผล คุณชวินพยายามบอกตัวเองว่านี่อาจเป็นแค่ความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง หรืออาจจะเป็นแค่เพียงความรู้สึกที่คิดไปเอง เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าเรามาทำงานนะ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ต่างคนต่างอยู่เถอะนะ อย่ามาทำให้เราเดือดร้อนเลย และเพื่อเป็นการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง หรือวิญญาณที่อาจจะสิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ คุณชวินตัดสินใจทำตามความเชื่อที่เขาเคยอ่านเจอ เขาหยิบเหรียญบาทหนึ่งเหรียญออกจากกระเป๋า แล้ววางลงไปอย่างเบามือที่หัวเตียงนอน พร้อมกับเอ่ยปากบอกกล่าวออกไปเบาๆด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนว่า ข้าพเจ้าขอซื้อที่นอนณที่แห่งนี้ ข้าพเจ้าจะขออยู่เพียงคืนสองคืนเท่านั้น แล้วก็จะเดินทางจากไป ข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อเพียงพักผ่อนชั่วคราว ไม่ได้มีเจตนามาอยู่ถาวร และไม่ได้มาทำให้ใครเดือดร้อน ขอให้ต่างคนต่างอยู่ และขอให้การงานข้าพเจ้าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หลังจากกล่าวจบ คุณชวินพยายามทำจิตใจให้เป็นปกติมากที่สุด หวังว่าการบอกกล่าวครั้งนี้จะช่วยให้ทุกอย่างราบรื่น ตลอดการพักอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองคืน แต่ทว่าความรู้สึกที่ถูกจ้องมองนั้น มันไม่ได้หายไปไหนเลยครับ คุณชวินเล่าว่าเขามีความรู้สึกว่าเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนของห้องพัก แม้กระทั่งตอนที่เข้าไปในห้องน้ำ ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนตัวสุดๆ ลองจินตนาการภาพตามนะครับ ขณะที่คุณชวินกำลังอาบน้ำอยู่ เขาบอกว่าเขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่จับจ้องเขาอยู่ไม่ห่าง มันเป็นความรู้สึกที่คล้ายกับฉากในภาพยนตร์สยองที่เราเคยดู ที่ตัวละครมักจะเงยหน้าขึ้นไปมองบนเพดาน แล้วก็มักจะเจออะไรบางอย่างที่ชวนสยอง คุณชวินบอกว่ากลัวเหลือเกินถ้าหากมองขึ้นไปด้านบนเพดาน เขาจะเห็นเส้นผมของใครบางคนห้อยลงมาจากช่องระบายอากาศที่อยู่เหนือศีรษะ ซึ่งห้องน้ำโรงแรมแห่งนี้มีช่องระบายอากาศอยู่จริง และมันทำให้จินตนาการของเขาเตลิดไปไกล คุณชวินยอมรับว่านั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เขาอาบน้ำโดยที่ไม่กล้าหลับตาแม้แต่วินาทีเดียว เขาต้องคอยลืมตาอยู่ตลอดเวลาเพื่อจับสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัว เพราะเขารับรู้ได้ถึงพลังงานบางอย่างที่น่าขนลุก พลังงานที่ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย และไม่เป็นส่วนตัวอย่างรุนแรง หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเก็บข้อมูลและการถ่ายภาพสำหรับงานในวันแรก คุณชวินกลับมาถึงโรงแรมด้วยความเหนื่อยล้าอย่างแสนสาหัส จากการเดินทางและการทำงานมาทั้งวัน เขาจึงตัดสินใจที่จะงีบหลับพักผ่อนในช่วงกลางวันสักครู่ เพื่อชาร์จพลังงานก่อนที่จะต้องไปทำข่าวต่อในช่วงเย็น เขาเล่าว่าในช่วงเวลาที่เขากำลังจัดเก็บข้าวของส่วนตัว แล้วล้มตัวนอนลงบนเตียง บรรยากาศภายในห้องพักมันดูอบอวลไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่แปลกประหลาด มันไม่ใช่ความอบอุ่นสบายอย่างที่ควรจะเป็น แต่มันเป็นความอบอวลที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด และไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีบางอย่างกำลังบีบรัดพื้นที่รอบตัวของเขาอยู่ และแล้วในช่วงที่จิตใจของคุณชวินกำลังกึ่งหลับกึ่งตื่น สติสัมปชัญญะยังไม่เต็มร้อยนัก เขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ทำให้เขาต้องขนลุกไปทั้งตัว และความรู้สึกถึงความกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในกระดูกสันหลังครับ มันคือเสียงคนเดินอยู่รอบเตียงนอนของเขาครับ เสียงเดินนั้นมันไม่ได้เป็นเสียงก้าวเท้าปกติ แต่มันเป็นเสียงที่คล้ายกับเท้าของคนที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำ กำลังเดินย่ำมาบนพื้น เสียงดังแจะ แจะ แจะ เหมือนเป็นเสียงก้าวเดินที่ชวนให้รู้สึกเหนอะหนะ ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินวนรอบเตียงของเขาในระยะที่ใกล้มากๆ ด้วยความหวาดกลัวที่เข้าจู่โจมอย่างกระทันหัน คุณชวินพยายามรวบรวมสติทั้งหมดที่มี เขากลั้นหายใจ และพยายามตั้งจิตอธิษฐาน เอ่ยปากบอกกล่าวออกไปอีกครั้ง คราวนี้เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจังขึ้น ปนด้วยความหวาดหวั่นที่ยากจะซ่อนเร้น ข้าพเจ้ากับท่าน เราอยู่กันคนละภพคนละภูมิ ข้าพเจ้ามาที่นี่เพื่อทำงาน ขอท่านได้โปรดอย่าหลอกหลอนข้าพเจ้าเลย ขอให้ต่างคนต่างอยู่เถิด แต่ทว่าหลังจากที่เขาพูดออกไป สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ความขนลุกของคุณชวินทวีคูณขึ้นไปอีกครับ เพราะเสียงเดินดังแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะรอบเตียงนั้น มันก็ยังคงอยู่อย่างนั้น เสียงไม่ได้หายไปไหนเลยครับ ราวกับว่าสิ่งลี้ลับที่อยู่ในห้องกำลังบอกให้รู้ว่าพวกเขารับรู้ถึงสิ่งที่คุณชวินพูด แต่ก็ไม่ได้มีท่าทีที่จะหยุดการกระทำนั้น ในที่สุดคุณชวินก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจและหวาดกลัวสุดขีด เขารู้สึกว่าหัวใจเต้นรัวแรงอยู่ในอก ความรู้สึกผวานั้นยังคงเกาะกลุ่มอยู่ในจิตใจ เขาลุกจากเตียงนอนพยายามทำใจดีสู้เสือ บอกตัวเองว่านี่คงเป็นแค่ความเหนื่อยล้า ความคิดที่ปรุงแต่งไปเอง หรืออาจจะแค่หูแว่วไปเอง เขาก็กัดฟันไปเตรียมตัวทำงานต่อครับ แต่เรื่องราวของเสียงเดินแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะที่ชวนให้ขนหัวลุกนี้ คุณชวินเล่าว่า เขาได้ยินมันตลอดทั้งสองคืนที่เขาเข้ามาพักที่โรงแรมแห่งนี้ มันเป็นเสียงที่กลายเป็นเหมือนฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนเขาไปในยามค่ำคืน และทำให้เขาต้องนอนด้วยความรู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดเวลา ถามว่าคุณชวินกลัวไหมครับ เขาบอกกลับว่ากลัวมากครับ กลัวเหลือเกินถ้าหากว่าเขากล้าลืมตาขึ้นมาในความมืดมิด สิ่งที่เขาจะได้เห็นอาจจะเป็นตัวตนของสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น แต่ด้วยความที่อยู่ในช่วงเทศกาลแห่เทียนพรรษา โรงแรมทุกโรงแรมในอุบลราชธานีเต็มทั้งหมด ทำให้คุณชวินไม่มีทางเลือกอื่น จำเป็นต้องทนพักอยู่ที่นั่นให้ครบสองคืน ท่ามกลางความหวาดผวาที่เกาะกุมจิตใจอยู่ตลอดเวลา คุณชวินเล่าว่าตลอดสองคืนนั้นเขานอนแทบไม่หลับ ทุกครั้งที่เสียงเดินแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะดังขึ้น เขาก็จะหลับตาปี พยายามข่มความกลัว และภาวนาให้ถึงตอนเช้าเร็วๆ นี่คือเหตุการณ์ที่เขาได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเอง เป็นประสบการณ์หลอนที่เขาไม่มีวันที่จะลืมไปในชั่วตลอดชีวิตของเขา คุณผู้ฟังทุกท่านคิดว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สิ่งที่คุณชวินเจอเป็นเพียงความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักที่ทำให้เขาจินตนาการไปเอง หรืออาจเป็นเพราะเขาเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษที่อ่อนไหวต่อพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นซึ่งสิงสถิตอยู่ในห้องนั้นจริงๆ เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นว่าบางครั้ง สถานที่ที่เราคิดว่าปลอดภัยหรืออาจคุ้นเคยอาจจะซ่อนเร้นเรื่องราวบางอย่างที่เราไม่อาจคาดเดาได้ และบางทีสิ่งที่มองไม่เห็นก็อาจจะอยู่ใกล้ตัวเราใกล้กว่าที่เราคิด สำหรับรายการซ่อนหลอนวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ทุกท่านหลับฝันดีหรือไม่ก็ขอให้ระมัดระวังทุกย่างก้าวในความมืดมิดครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ